กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรระดับพื้นที่ โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อทบทวนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำแผนงานโครงการด้านการเกษตรที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน ที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีต่างๆ ในพื้นที่เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น และเพื่อบูรณาการการทำงานด้านการเกษตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้เกิดขึ้นในระดับหมู่บ้าน คณะทำงานการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอละแม มี 47 หมู่บ้าน 4 ตำบล มีพื้นที่ 212,500 ไร่ ได้คัดเลือกหมู่ที่ 16 บ้านสะขาว ตำบลละแม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร และคัดเลือกสินค้าปาล์มน้ำมัน เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ร่วมกันพัฒนาสินค้าให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น โดยขับเคลื่อนผ่านกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน ตำบลละแม และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อเรวดีลาลาเป็นเกษตรกรของบ้านสะข้าวหมู่16ค่ะที่ได้ปลูกปาล์มน้ำมันค่ะ พื้นที่บ้านสะข้าวหมู่16ที่ทำเกษตรแปลงใหญ่ด้วยที่ได้หมู่10สะข้าวบ้านสะข้าวหมู่16ได้มี ลานเทที่ใกล้เคียงประมาณ10ว่าล้าน13ล้านซึ่งก็จะเป็นจุดรับซื้อปาล์มน้ำมัน ซึ่งของตัวปีเองจะมีไอ้ลานเทเป็นของตัวเองซึ่งก็ให้ซื้อให้บริษัทแต่ว่าต้องมีการคัดเกรดน้ำมันแต่เกรดปาล์มที่ว่าต้องเอา11%แต่ถ้าว่าเหมือนถ้าว่าปีซื้อตอนนี้เหมือน5 บาท 9เต็มทีแต่ถ้าปาล์มไม่ช่วยก็จะซื้อ57แต่ถ้าเราตัดปาล์มแดงบวก10สดและบวก10แดงเป็น5 บาท 9ค่ะ เนี่ยที่ร้านที่บ้านเป็นกล้องตัวเองซึ่งก็มีร้านของบริษัทอีกหลายร้านที่ในหมู่บ้านของบ้านสะข้าวหมู่16